น้องหลายคนถามเข้ามานะครับว่าที่โรงเรียนนายเรืออากาศเนี่ยมีกี่สาขาสาขาอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง มีทั้งหมด 7 สาขาให้เลือกด้วยกันนะครับ โดยสาขาแรกเนี่ยคือวิศวกรรมอากาศยานหรือว่า Aero นี่เอง นี่คือ Aero ที่ผมเรียนอยู่วิศวกรรมอากาศยาน สาขาที่ 2 วิศวกรรมเครื่องกล สาขาที่ 3 วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมไฟฟ้านะครับ แล้วก็สาขาที่ 5 วิศวกรรมอุตสาหการและการจัดการการบิน 2 สาขาที่ไม่ใช่วิศวะนะครับ นั่นก็คือคอมพิวเตอร์กับวัสดุศาสตร์ทางการทหารและอากาศยาน ก็คือทั้งหมดเนี่ยมี 7 สาขาด้วยกัน โดยแบ่งเป็น 5 วิศวะ แล้วก็อีก 2 วิทยาศาสตร์ เราเลือกสาขากันยังไง โดยที่ในเรืออากาศเนี่ยตอนขึ้นเรามาชั้นปีที่1นะครับน้องๆทุกคนเนี่ยจะต้องเรียนรวมกันก่อน หลังจากจบชั้นปีที่ 1 แล้วเราจะเอาเกรดมาเรียงกัน ใครที่ได้เกรดมากกว่าจะมีสิทธิ์เลือกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะรูปบรรยากาศการเลือกให้ดูนะครับ เราจะเดินออกไปเขียนบนกระดานทีละคนว่าเราจะเลือกสาขาอะไรบ้าง
โยธา โยธา